ช่วงนี้เนี่ยนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งโครงการซึ่งครั้งหนึ่งลูกผู้ชายในชีวิตเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ได้คือการบวช
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ติดตามชมสกู๊ปนี้ดีๆนะคะเพราะว่าเรามีคำถามมาแจกเสื้อบุษบาบอกรักแม่ถึงห้าตัวค่ะคำถามบอกเลยนะคะมีอยู่ว่าโครงการบวชพระเข้าพรรษาที่จะได้ชมต่อไปนี้ใช้ระยะเวลาอบรมกี่วันค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาไปชมสกู๊ปแล้วค่ะ
โครงการบวชพระเข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทั่วไทยเป็นโครงการที่คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลร่วมกับวัดพระธรรมกายจัดขึ้นเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและยังเป็นการดำรงรักษาประเพณีอันดีงามของชาวพุทธโดยการบวชพระในช่วงเข้าพรรษาและการบวชในครั้งนี้ครับยังเป็นโอกาสทองของลูกผู้ชายที่จะได้ตอบแทนคุณบิดามารดาและผู้มีพระคุณโดยโครงการนี้ได้เปิดอบรมตามวัดต่างๆกว่าห้าร้อยวัดทั่วประเทศใช้ระยะเวลาในการอบรมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามวันเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ครับ ผู้ที่จะบวชในโครงการบวชพระเข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทั่วไทยนั้น ก่อนบวชผู้ที่เข้ารับการอบรมหรือทางโครงการเรียกว่าธรรมทายาท ทุกคนจะต้องเรียนรู้ถึงวิธีการต่างๆของการเป็นพระแท้ๆที่สมบูรณ์แบบ ตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบสามวันที่เข้ารับการอบรม ทางโครงการจะฝึกอบรมให้ธรรมทายาททุกคนได้เรียนรู้ถึงหลักเกณฑ์ต่างๆในการอยู่ร่วมกันทั้งวินัยเคารพอดทน ทุกๆวันธรรมทายาทจะต้องแบ่งบุญกัน ช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะของวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งการล้างห้องน้ำ ปัดกวาดเช็ดถูบริเวณวัดต่างๆเป็นต้น และโครงการบวชพระเข้าพรรษานี้ ยังมุ่งเน้นให้ธรรมทายาทรับการปฏิบัติธรรม โดยในทุกๆวันธรรมทายาทต้องตื่นตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งเพื่อสวดมนต์ทำวัดและนั่งสมาธิร่วมกัน และในตลอดทั้งวันยังเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมวินัยเป็นอย่างมากก่อนถึงวันบวช แต่ละศูนย์อบรมทั่วประเทศได้จัดให้มีพิธีขอขมาขึ้น เพื่ออโหสิกรรมบิดามารดาและผู้มีพระคุณที่ได้เคยพลาดพลั้งล่วงเกินท่านในอดีต ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของหน้าธรรมทายาทก่อนที่จะบวชพระ และเป็นการตั้งเจตนาว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ธรรมทายาททุกคนจะฝึกอบรมตนให้เป็นคนดี เป็นพระแท้ที่สมบูรณ์แบบตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันที่เข้ารับการอบรม
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอวโรกาส กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อบรรพชาอุปสมบทณบัดนี้
ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง ใน
ก็อยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ คือในการดูแลพ่อแม่เราก็ดูแลอยู่ทุกวันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้เท่ากับการบวชให้พ่อแม่หนึ่งพรรษานี้ครับ
ผมก็ขอขมาแบบที่ล่วงเกินไปนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยเชื่อฟัง ผมก็เป็นเด็กดื้อครับผมก็ จะทำเป็นเด็กดีให้ได้ครับ วันนี้ขอให้แม่ได้ภูมิใจที่ผมได้บวชให้ที่ระลึกบุญคุณของพ่อแม่ครับ ที่แทนจากค่าน้ำนมของพ่อแม่ครับ
ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์และสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้
ผมว่าการบวชเนี่ย โดยเฉพาะบวชจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เห็น นะครับคืออาจจะไม่เห็นอีกก็ได้นะฮะนอกจากที่นี่แห่งเดียวนะครับ การบวชก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากผมเองในฐานะประธาน การศาสนาศิลปะวัฒนธรรมของรัฐสภา เอ่อให้ความร่วมมือเต็มที่ และผมคิดว่าการบวชเนี่ยไม่ใช่บวชแต่เฉพาะ ตามความคิดผมเนี่ยการบวชเนี่ยที่ดีเนี่ยเพราะบวชมาด้วยทั้งครอบครัว ผู้ที่ เป็นพ่อแม่หรือพี่น้องก็มีโอกาสที่จะต้อง ปฏิบัติธรรม ผู้บวชเป็นพระ ฉะนั้นในบุญกุศลเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้ครอบครัวให้ให้มีความสงบหรือความสามัคคีอย่างเดียวผมว่าเป็นเรื่องถ้าทุกคนได้ทำอย่างนี้สังคมจะอยู่เย็นเป็นสุขมาก
และวันสำคัญก็มาถึงเช้าตรู่ของวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม นาคธรรมทายาทจากศูนย์อบรมทั่วประเทศเดินทางมาทำพิธีบรรพชาเป็นสามเณรพร้อมกันกว่า หนึ่งแสนคน ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ นาคธรรมทายาททุกคนได้รวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีวันทาเจดีย์โดยมีตัวแทนนาคธรรมทายาทและเจ้าภาพผู้ปกครองร่วมเดินเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบรรพชาเป็นสามเณรณสภาธรรมกายสากลก็เริ่มขึ้นโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามมาเป็นพระอุปัชฌาย์และมีพระมหาเถระหนึ่งร้อยรูปจากทั่วประเทศร่วมกันประกอบพิธีคล้องอังสะให้กับนาคธรรมทายาทกว่า หนึ่งแสนคน
การบวชในพระพุทธศาสนา จะเพื่ออะไรก็ตาม จะเพื่อรักษาประเพณีเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เพื่อมาอบรมตน มาศึกษาเล่าเรียน หรือเพื่อบรรลุพระนิพพานอะไรก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องดีทั้งนั้น ยังประโยชน์ให้สำเร็จทั้งนั้น แต่ประโยชน์จะสำเร็จได้ก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ นั่นหมายความว่าเมื่อบวชแล้ว ประพฤติปฏิบัติ อย่างที่โบราณท่านกล่าวเป็นคล้องจองว่า ศึกษาเล่าเรียน หมั่นเพียรปฏิบัติ ทำวัดสวดมนต์ท่องบนภาวนา เมื่อบวชแล้วได้ ท่องบนภาวนาทำสมาธิ อย่างนี้ก็ถือว่าได้ทำกิจปฏิบัติหน้าที่ของพระสงฆ์ ก็จะกลายเป็นพระจริงพระแท้ มีระเบียบมีวินัยอยู่ในกรอบหน้ากราบหน้าไหว้ เป็นบุญญาเขต เป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้าน ที่ชาวบ้านนำปัจจัยมา ถวาย เขาก็ได้บุญได้อานิสงส์เหมือนกับหว่านพืช ปลูกพืชลงในเนื้อนาดี ในดินดีพืชก็งอกงาม
ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์และสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้ ในจิตใจลูกผู้ชายอย่างฉัน และจะขอทำดีตราบนานเท่านานบวชให้พ่อและให้แม่ชื่นใจ
อยากจะฝากบอกโยมพ่อกับโยมแม่นะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงพระคนนี้แล้วนะครับ ซึ่งพระคนนี้ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว ตั้งแต่ที่มาอยู่ที่วัดนี้นะวัดพระธรรมกายนะครับ ซึ่งผมสามารถเรียนรู้ว่าพระคุณแม่พระคุณพ่อเนี่ยกว่าจะ สร้างเรามาได้ให้เราบวชเป็นพระเนี่ยท่านต้องรอเรามานานมากเกือบยี่สิบกว่าปีเลยทีเดียว ซึ่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมทำให้พ่อแม่ผมเสียใจอย่างมาก อย่างมากที่สุดเลย ยี่สิบสาม ปีต่อจากนี้ไปนะครับตลอดชีวิตผมจะหาไม่คือผมจะทำความดีเพื่อพ่อกับแม่ไปตลอดครับผมสัญญาครับ
ในยุคปัจจุบันการที่ใครสักคนจะบวชได้นั้นเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งครับ แต่การที่ชายไทยจากทั่วประเทศได้มาร่วมบวชในโครงการบวชพระเข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทั่วไทยในวันนี้ นับว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นอย่างมากครับ นอกจากจะเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาแล้ว ยังเป็นการพลิกฟื้นประเพณีการบวชเข้าพรรษาของไทยให้กลับคืนมาอีกครั้ง และยังเป็นการดำรงรักษาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนดังสมัยพุทธกาลครับ